แม่คะ
มีอะไรเอาบา ไม่เป็นไรนะ
ค่ะไม่เป็นไร แม่เป็นไงบ้างคะ ลุง เป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีลูก
พี่ปราคาช
สบายดีแล้วเธอล่ะ
สบายดีเหมือนกัน อยู่ดีๆก็มากันหมดเลยนะ
ใช่แม่คิดถึงเธอน่ะก็เลยมา ทำไมเหรอ เราน่ะมาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้น นี่บ้านเธอนะ มาก็ดีเลยค่ะ หนูคิดถึงทุกคนมากเลย มาค่ะลุงมาก่อน แล้วพ่อไม่มาเหรอคะ
เขามีธุระสำคัญน่ะเลยไม่ได้มา
วันนี้วันเกิดของคุณจักโมฮานเราก็เลยมาอวยพรเขาหน่อยน่ะ
ลืมเลย วันนี้วันเกิดคุณพ่อนี่นะ
อ้าว สวัสดี
คุณมาที่นี่ก็ดีเลยนะคะ
คุณจักโมฮานสุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณมากครับ
สุขสันต์วันเกิดกับพ่อ
ขอบคุณมาก
สุขสันต์วันเกิดครับคุณพ่อ
ขอบคุณมากนะ แค่ทุกคนจำได้ก็ดีใจแล้ว
เดี๋ยวนี้วันเวลาผ่านไปเร็วจริงๆเลยว่าไหมคะ
ปัญหาน่ะ มันเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งสำคัญของชีวิตมันก็ยังอยู่เสมอนะคะ ลืมทุกอย่างไปซะ แล้วใช้ชีวิตให้เต็มที่
ฉันโทรแบบไม่บอกชื่อไปแล้ว แผนของเราคงเสร็จอีกไม่นานนี่ละ <laughs> ไม่เป็นไรมาหั่นเค้กกันก่อนนะเอาละเดี๋ยวเราจะสั่งซื้อเค้กก้อนใหญ่กว่านี้ให้กับเวียเลย <laughs> เดี๋ยวเข้ามา Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday ให้คุณพ่อ
Happy birthday
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากทุกคน
เอามันให้ลูกๆกินก่อน
ลูกอาจจะยังไม่มองว่าพ่อเป็นพ่อ แต่ว่าพ่อยังไม่ลืมความสัมพันธ์นี้ วันนี้ ลูกจะให้อะไรพ่อได้ไหม ลืมอดีตได้ไหม กอดพ่อ แค่สักครั้งเดียว แล้วเรียกพ่อว่าพ่อ จะได้ไหม?